ฝากใจ ไว้ให้เธอกับฉัน ห่วงใยกัน ทุกทุกวันเวลา ด้วยรักที่เราเคยสร้างมา มันรักษาและคอยดูแล ดวงใจ สบายเหมือนที่เคยบอกกัน ถูกใจกัน ก็ยังคบกันไป สร้างสม ความรู้สึกมากมาย เก็บเอาไว้เป็นกำลังใจ ที่ดี เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรักและด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอ ขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ
ส่วนตัวรู้สึกว่าค่ายนี้ให้อะไรหลายอย่าง อย่างแรกเลยคือความสนุก อย่างที่สองคือการได้รู้จักคนในครอบครัว KTIS จริงๆนะคะ คิดว่า ตรงวัตถุประสงค์เนี้ยคิดว่าสำเร็จ เป็นน่าจะเป็น step แรกเป็นก้าวแรกที่ดีจริงๆ แล้วก็หวังว่าจะเห็น <laughs> step ต่อไปก็คือการได้แบบเหมือนมีโอกาสมามาแลกเปลี่ยนเพื่อประโยชน์ในการทำงานจริงๆค่ะอย่างอย่างเช่นว่าของซับไพวันก็อาจจะอยากได้ความ <laughs> ช่วยเหลือเรื่องการการ พี อาร์ จากจากกลุ่มต่างๆใน KTIS นะคะก็ก็คิดว่าถ้ามี step ต่อไปก็อยากจะเข้าร่วมค่ะ
สิ่งที่ได้แล้วก็ประทับใจในครั้งนี้ก็คือผู้บริหารระดับสูงให้ความสำคัญของการ Connection ของแต่ละองค์กรใน KTIS Group ของเรานะครับ สิ่งที่ได้คือทุกคนเนี่ยให้ความร่วมมือให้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 ใจต่อกัน นะครับ มีความสุขมากๆครับ แล้วก็ได้ได้อะไรมากมายเลยครับกับกับกิจกรรมครั้งนี้ครับ
มีความยินดีมากๆค่ะที่มาในงานวันนี้สานสายใยเครือไทย เคทิสกรุ๊ปนะคะแต่ว่าเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ค่ะแล้วก็มารู้ จากเพื่อนในร่วมงานนะคะซึ่งเราจะต้องสานต่อกันไปซึ่งอนาคตภายภาคหน้าเราต้องทำให้ใหญ่กว่านี้อาณาจักรเคทิสกรุ๊ปต้องยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ค่ะ
วันนี้เป็นความโชคดีครับที่ได้มีโอกาสมาเข้าร่วมโครงการ สายใยของกลุ่มเคทิสเรานะครับจริงๆต้องบอกว่าได้เกร็ดความรู้นะครับจากม.เจ้าพระยา ทีมวิทยากร นะครับแล้วก็รวมถึงโอกาสที่ดีที่ผู้บริหารระดับสูงมอบให้กับ พนักงานในกลุ่มเคทิสทุกๆคนนะครับ ที่พักไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่พักเรื่องของบรรยากาศนะครับการ รับประทานอาหารนะครับด้วยความหลากหลายของอาหารซึ่งรสชาติอร่อยมากนะครับทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าประทับใจกับรสชาติของอาหารและความหลากหลายของอาหารด้วยครับสิ่งสำคัญเลยก็ที่จะต้องพูดถึงก็คือเรื่องความรักความสามัคคีความกลมเกลียวในกลุ่มของพี่น้องเคทิสทุกหน่วยงานที่มาร่วมกันนะครับทุกคนมีแต่รอยยิ้มมีความ ผูกพันนะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่ทุกคนต้องเดินทาง กลับไปที่ทำงานของตนเองแล้วนะครับก็ มีกิจกรรมดีๆหรือมีสิ่งดีๆที่ยังต้องเชื่อมโยงในไลน์กลุ่มของสายรักเคทิสนะครับที่ต้องประสานงานสื่อสารและก็ส่งอะไรดีๆต่อให้กันอีกในอนาคตต่อไปครับผม
รู้สึกเซอร์ไพรส์นะคะ เพราะว่า จริงๆแล้วเราก็ได้ยินชื่อของวิทยากรเนาะหมอเจ้าพระยามาค่อนข้างเยอะ เคยร่วมงานมาบ้างเมื่อในอดีตนะคะ แต่รู้สึกรอบนี้มาแล้วอ่ะ ก็รู้สึกเซอร์ไพรส์ที่ว่าเออทีมอ่ะแบบ entertain ทีมงานได้ดีมากเลย คือทำให้ทุกๆท่านที่เป็นหัวหน้าเนาะผู้บริหารอะไรเงี้ยสามารถ เหมือนถอดหัวโขนนะคะ ทุกคนต่างแบบช่วยกันร่วมมือกัน แล้วก็ไม่ไม่แบบประมาณว่าเออฉันตำแหน่งนี้เธอตำแหน่งนี้อะไรเงี้ยไม่มีใครสนใจแบบตำแหน่งเลยคนแบบต่างช่วยกันเป็นกลุ่มเป็นทีม ก็ รู้สึกว่าอันนี้ทำให้เราแบบเหมือนทำให้รู้จักกันมากขึ้นมี connection มากขึ้น ก็อยากให้ครั้งหน้าก็อยากให้มีจัดจัดแบบนี้ต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
นี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรักและด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอ ขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆจะขอ ขอฝากหัวใจ สิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป